ผมเป็นในเน็ตเองแล้วอยู่กับเกมรถนะครับ จะมาเล่น CC-EV ด่านหุ่นยนต์คนขอชื่อ พี อาร์ ไทยหรือ sasithon นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ขอ CC-EV เหมือนกันด่าน ชายหาด คนขอชื่อ Chadakorn ชุมแดงนะครับ ไปไง สับใครทวดเพทู เอท เอทเลตซับกดตามมาถึงแปดร้อยซับ ผมจะสร้างรายได้แล้ว คุณต้องให้ผม คุณคุณคุณต้องโดเนทผมคนละ ศูนย์จุดศูนย์ บาท ศูนย์จุดศูนย์ บาท คุณต้องโดเนท โอ้ย Let's go จูดูจู speedrun ครับ ตอนแรก speedrun แบบไวๆไปเลย มีตอนหนึ่งผมได้แปดพันนะครับ แต่ว่าพอผมดับเครื่องใช่ไหม ไม่ใช่ดับเครื่องแบบนั้น แค่กดปิดเครื่องใช่ไหม เออ อยู่ดีๆ ผมก็ผมก็หลุดเฉยออก ไอ้นี่เลย จบเลย เล่นมาตั้งนาน What the มันต้องให้มันพังให้ได้ มันพังตัวอื่นยากละ แย่บอย ต่อนอนอลองมาทางนี้บ้าง ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่เร็วๆนะ หรืออาจจะรถช้าพยายามขึ้นไปเนาะ อาซิโนเลมิโก โนเลมิโก มามาซาลาเอลาลากาวกาวกาบอก ไก่จ้า โอ้ย ผมผมก็วนเวียนกับไอ้จุดนี้แล้วผมก็วนเวียนตายที่จุดนี้ เป็นสัมภเวสี บาปจี้ ผมก็โรงเรียนเปิดแล้วนะ วัดโอตายอีกแล้ว มาถึงเปิดปุ๊บก็มีการบ้านเลย ผมจะอัดนานเนี่ยครับเพราะสองคน ไม่รู้จะแบ่งยังไง ปะปะป้าวับเปา โอ้ my god บร speedrun นะครับ ถ้าเกิดอันนี้เสร็จผมไปเล่นอีกด่านหนึ่งให้ให้ละ บอกฟ้าลามีโออย่าเพิ่งขอเกมรถนะครับ ตอนนี้เกมรถคิวเต็มเนาะ คิวเต็ม คนเยอะเกินไป จนจนในหัวจนจนในสมองผมมีแต่คนขอเต็มไปหมด แต่คุณขอ Robux เอ้ย แต่คุณขอ Roblox ได้ไม่ต้องเสียใจไป Skibidi โดบ โดบโดบปาปูเยสเยสเยสกีวีดีดีกีดีดีดี ในที่สุดผมก็ผ่านจากจุดนี้สักที มันเป็นจุดที่ง่ายที่สุด แต่ผมก็ทำให้มันยากที่สุด I wanna see you tonight. ออนวอชูลีอาตามิโออามิโอนิจูไน อาฟีไอไอ ไอไอ ไอ ไอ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  อูติโมตาไฟยอง โมติโฟโมติโฟ ไป โอ้ชูลีออตมิโก ยา ตุยครับ นี่อะไรเนี่ย ผมเพิ่งได้ไอ้ jetpack rally มาใหม่ เพิ่งได้เลย ตอนนั้นเลย ป่าซื้อเลย มันมีประโยชน์แค่ด่านบอลครับ มันมันเอาไว้เหลี่ยมเนาะ คนสร้างเขาไม่รู้อีโนอีเนหรอก ว่าว่ามันทำบั๊กแบบนี้ได้ แต่ว่าคนทำมันก็ทำไปแล้วไง กดผิดที่ผิดเวลาชีวิตเปลี่ยน โอ้แต่ก็ยังไหวอยู่ เมื่อคุณปวดขี้ แต่นะนะนะ speedrun แบบเร็วที่สุดในโลก What the งั้นงั้น ออฟฟี่ไอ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  อูนามีอีโฟยอฟูอีโซมอมีตู แป๊วตีลังกาหนึ่งพันองศา speedrun แบบเหมือนไม่ speedrun ด่านด่านทะเลพอเล่นปุ๊บมันจะยาวเลยครับผม เพราะฉะนั้นเราน่าจะเล่นให้คนนี้แค่ตาเดียว เพราะด่านนั้นน่ะมันมีสิ่งขัดขวางเยอะ อันนี้คือตายก็น้ำมันหมดอะอะไรพวกเนี้ย หรือว่าขึ้นเขาไม่ทันไม่ไหว หรือว่าอัพรถไม่ตันตัวนั้นเนี่ย สำคัญทู Play ดูเอทฮันเรดซับกดตามถึงแปดร้อยซับเมื่อเช้าผมเห็นแล้วนะครับว่ามันเจ็ดร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มีคนกดกดเยอะลกเยอะ โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ยกเลิกติดตามผมตอนนั้น อายูโร ผมไม่ใช่เหมือนไอโชสปีดนะครับ ที่คุณจะมา ถ้าเกิดคุณดูไอถ้าเกิดใครที่ดูโชสปีดก็จะรู้ว่า ต่อพอเขาใกล้แบบละล้าน sub ห้าล้าน sub แบบอะไรพวกเนี้ย คนเขาจะไลฟ์สดใช่ไหมคนคนดูก็จะแกล้งเขาแบบกดอันยกเลิก sub อะไรแบบเนี้ย ผมไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ ผมไม่ใช่เห่าเหมือนไอโชสปีดนะครับ ผมไม่ใช่หมาครับ ไอโชสปีดมันเป็นหมา นี่ขนาดเจอมิสเตอร์บีทเขายังเห่าเลยครับ เพราะเขาไม่ชนะเครื่องบิน ย้อนคลิปดูเอา ขี้เกียจเรา ตัดตานะนะนะตาตานะนะนะ อาอีสมีปีไฟ โอนีวอชูลีมอเชมีฮออามีออแมนชูนาย ออฟีไอไอ ไอ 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 เอ็นนาฟูมีโอตอเอเป้าหมายแรกก็คือถึงพันแล้วสร้างรายได้ แล้วผมก็จะไลฟ์สด แล้วคุณก็ต้อง donate คนละศูนย์บาท แต่ถ้าเกิดใครที่บ้านรวยก็ donate มาซะ เป็นการขอแบบไม่ปาณีนะครับ ขอแล้วขอเลยเนาะ เฮ้ทำมาตั้งหลายทำมาตั้งปีกว่าละ เกือบสองแล้วมั้ง ไม่ก็ปีกว่าจะไม่ได้ อย่าดูดอย่าดูดคลิปช่องผมไปลงแล้วกัน เออแค่นั้นแหละขอแค่นั้นแหละเพราะเคยเห็นคนดังเขาโดนคลิปโดนโดนดูดช่องอ่ะจนไอคนนั้นอ่ะสร้างรายได้ได้อ่ะคิดดูดิ ไปดูดช่องคนอื่นจนจนเขาสร้างรายได้ได้อ่ะแต่ถ้าเกิดขอแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาไม่ได้ขอไง แบบมันต้องให้เครดิตนะครับว่า ว่าว่าช่องจริงอ่ะมาจากไหนเนาะไม่ใช่ไปดูดคลิปเขามาลงแบบนี้ แบบดูดคลิปมาลงโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอ่ะมันไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับแต่ว่าคนนั้นอ่ะ คือเข้าใจไหมถ้าเกิดดูดคลิปอ่ะไม่ไม่ก็ตัดแบบจบจบก่อนก็ได้แล้วก็ให้ไปดูคลิปเขา ต่อคือต้องอย่างน้อยต้องให้เครดิตอ่ะหนึ่งก็ต้องให้เครดิตนะ แต่ผมเกลียดไอ้หมานั่นน่ะไอ้หมาที่มันแบบที่มันดูคลิปคนคนคนกินอ่ะคนกินพริกอ่ะแล้วก็แล้วก็เยาะเย้ยนะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่งอ่ะที่ผมโคตรเกลียดเลยหมาเนี่ย ใคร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 เห็นก็อยากไปต่อยหน้าเขานะครับไอหมานั่นน่ะเพราะว่า เขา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 ไม่ได้เห็นหน้านะแล้วผมก็ไม่ได้ด่าเขาด้วยโอเคไหมคือเขา คือเขาไม่ได้แต่งตัวเป็นหมาหรือว่าอะไรหรอกคือเขาใช้ เขาเหมือนใช้แบบ เหมือนเขียนภาพเป็นเป็นภาพวาดขึ้นมา แล้วก็ใช้แล้วก็วาดเป็นรูปหมาแบบหัวร้อนอ่ะเออนั่นแหละ แล้วก็แล้วแล้วก็เจอคลิปหนึ่งอ่ะที่ที่ที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดถ้าเกิดคนผมติดตามถึง สามสิบล้านพ่อผมจะมาหาคือพ่อเขาทิ้งเขาตั้งแต่ห้าขวบนะครับและแล้วไอหมาแล้วแล้วผมเรียกเขาว่าหมาเนาะ แต่ไม่ได้ด่าเนาะ เพราะเขาเป็นไอ้นี่เพราะเขาเป็นหมาเพราะเขาเป็นไอ้นี่จริง เขาก็เขาก็เสียใจนะครับที่พ่อเขาทิ้งไปเนาะแล้วเขาก็อยากเจอพ่ออีกแล้วคนนั้นก็บอกว่า แล้วคนนั้นอันนี้ผมแปลเป็นไทยเนาะใครก็น่าจะเคยเห็นอยู่แต่ผมจำคร่าวๆเขาน่าจะบอกว่าคุณไม่มีทางถึงสามสามสิบล้านหรอก แล้วคุณก็ไม่มีทางที่จะเจอพ่อด้วยดูดิโคตรแรงอ่ะ ใครรู้สึกมันก็ต้องแย่แหละครับ แค่ผมเองผมก็ไม่ค่อยชอบ อีกพันสามนี่อีกพันสามผมจะถึงจุดที่ผมตุยเย่ สลัมปั๊มแมว สลุมปุ๋งสลัมปุ๋งนี่ต้องแบบนี้เลยเบรก ผมตายตรงนี้บ่อยมาก ไม่ใช่ตายน้ำมันหมดหรอกนะหน้าทิ่มพื้น คือไอ้ตรงเนินนั่นแหละมันเป็นเนินปีศาจ ตรงไหนที่คิดว่ากดบูทบูทแล้วมันช่วยเยอะก็กดนะครับแต่ผม จะรู้แล้วเพราะผมจำแมปไม่ได้หรอก มันควรที่จะจำได้นะเอาจริงแมปพวกนั้น แต่ที่แน่ๆผ่านไปสักระยะถ้าเกิดถ้าเกิดประมาณ เก้าพัน ถึงหมื่นน่ะน่าจะง่ายแหละเพราะผมเคยเห็นคลิปมันก็เป็นทางตรงแต่บางทีมันก็เป็นเขาเอเวอเรสต์อะ ฟึบ ไป yes oh my god bro โอ้ยหลีเช่ สี่ร้อยแล้ว อีกแค่สี่ร้อยไม่ใช่สี่ร้อยแล้ว สามร้อย โอ้เวน อุ้ยเขานี้มันคือเขานรกที่สุดในโลก เพราะเขาไม่ชอบคุณเอเอเล นานิโมโก เพราะเขาไม่ชอบคุณ โอ้ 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 I my sam my ina fake four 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 Let's go Let's go man Go ครับผม Let's go man คลิปนี้ยาวเลยครับผมตอนนี้สี่ทุ่มแล้วครับแต่ผมจะไม่ตายเลยเนี่ย ก็ต้องรีบเล่นนะครับให้มันแบบเร็วเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวไปเดี๋ยวโดนว่า เฮ้ยคุณไม่ดูนะดูให้จบเถอะขอร้องผมผมจะได้มีรายได้ครับดูให้จบเถอะ สงสารเด็กน้อยตาตาตาสีดำบ้าง เฮ้ยมันต้องตาดำๆไม่ได้ตาสีดำมันมุกเก่ามันเบื่อนะครับมันต้องตาสีดำ อันนี้เขาเรียกว่าเอเลี่ยน บ้าไปเนี่ย ฟับ ว้าวเย่โอ้ my god โอ้เฮียวนะ ลงลงมาตั้งหลักกันดีทีเดียวเชียว คือคือผมไม่ได้ตัดออกแต่อย่างใดนะครับคือผมก็เล่นตามไหนตามนั้นเลย Let's get it man อ๋อ ไอกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาสเกิร์ฟผมน่าจะ ร้องร้องบ่อย ไอกี้มันปล่อยสเกิร์ฟไปกับผู้บ่อยสงสัยไม่ work โอ้ผมน่าจะมาจบเหที่ที่เขานี้ มันเป็นเขาดึกดำบรรพ์ โอ้พลิกแบบนี้ไม่รอดแน่ๆฟุบเงือกสุดท้าย ไม่ต้องไปหวังถ้าเกิดน้ำมันหมดแล้วอะ คือตายได้เลย ผมจะทำให้ไปลงอยู่ช่องนี้ ฟับ ฟับ Let's get it man อ่าฮะ beach ครับ beach คือผมไปฝันว่าด่านเนี้ยถึงหนึ่งหมื่นได้ยากมาก และนี้ผมก็เพิ่งได้หมื่นสี่นะครับ ใครที่แซงผมแล้วก็เคอร์ติงแคปยางโอ้ออสนะครับ ผมแซงแล้วครับออสโอเคเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามจอห์นเพจนะครับ โอเค bye bye ไอ พี ซามาลา เขาโดนแซงนะครับ เสียใจด้วยครับ อาอยู่โลลี่เลยอย่างมาโอเค bye bye สับสหายนะครับคลิปนี้จะยาวไปหน่อยประมาณยี่สิบกว่านาที เอ้ยสิบ